อันนี้เรียกว่าอะไรคะ โอเค
โอ้ย
อันนี้โคอาล่าเขาทำยังไงครับต้องทำยังไงทำยังไงทำยังไงโคอาล่ามาทำยังไงคะ อ้าวกอดเลยกอดเลย
เอานวดเหรอ
อ้าวเหรอ
โคล่านวดเหรอโคล่าเวอร์ชันนี้นวดเหรอเอานวดให้แม่แม่ด้วยเหรอ
โธ่นึกว่าจะมากอด โธ่นี่อะไรคะ
ดูดู
โตโต้
เก่ง
ควากใช่พี่ฮิปโปอ้าปากอ้าปากไงโอ้โหกว้างมากเลยค่ะแล้วนี่คือตัวนี้ใครคะ ใช่เจ้าโจ้นี่พี่รักอ่ะเป็ดตรงไหนนะคะ ไม่เบาจังเลยวันนี้เสียงน้อยจัง ครับแล้วนี่ใครคะ แม่แม่ แม่แม่ นี่ใครคะ
แม่อยู่นี่ใช่
แม่แม่ถ่ายอยู่นี่ใครคะ
อ๋อแม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ โอ
แม่เช็ดตัวให้นาตาชาแล้วใครเป่าผมให้นาตาชาคะ
้ย
ใครเป่าผม ใครเป่าให้ได้ก้าก้านะ ก้าก้า
แอบแอบค่ะแอบ daddy
เหรอ
แอบ ไม่ได้แอบ โอ้โห ไหนคะ ราชขาอันนี้อันนี้มันทำยังไงคะ ว้ายแล้วลิ้นอย่างนั้นเลยเหรอคะ ไหนไหนแล้วอันนั้นเรียกยังไงนะคะ daddy
ไหนคะอันนี้เรียกว่ายังไงคะ อืมเก่งแล้วนี่พี่โคอาล่าทำยังไงคะ
อ๋อ
พี่โคอาล่าต้องทำยังไงคะมากอดยังคะ มาโชว์สิพี่โคอาล่าทำยังไงคะ ไหนกอดแบบไหน โอ้นวดกอดสิกอดกอดอย่างนี้อ่ะเป็ดเหมือนกันเลยเป็ดร้องไงคะ
นว ดเก่งจัง
เป็ดหนูอะ กลับกลับแล้วนี่ล่ะคะอ่ะ แค่นี้เหรอ